ขอจัดในส่วนของแพ็ค 3,000 เพชรคลิปดวงประจำวันแบบ C นะฮะพร้อมแล้วปัดขวาเลยฮะ ดูครับผมนะน่าจะลั่นอยู่ฮะรอบนี้ เอาเรื่องว่ะอาร์เจนตินาท่านผู้ชม CB ฮะ และนี่คือ Wisdom Top Up ร้านเติมเกม FC Mobile ราคาถูก เติมไวปลอดภัยไว้ใจได้ 100% ทางร้านใช้ระบบ ID Pass เติมง่ายสบายกระเป๋า ไร้ความเสี่ยงไม่ refund จัดให้ตลอด 24 ชั่วโมง ท่านใดสนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างหรือ add Line ได้เลยนะครับ คิดจะเติมเกมคิดถึง Wisdom Top Up จัดให้ โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม Gapscan เช่นเคยกับเกม FC Mobile นะครับผมโอ้โหก็มีการอัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับกิจกรรมที่เข้ามาอย่างพวกโค้ดนีออนที่เปิดมาสัปดาห์ที่ 3 นะรวมถึงพวก TOTW หรือว่าจะเป็นกิจกรรมฮีโร่ที่มีตัวเข้ามาใหม่เดี๋ยววันนี้จะมาพูดคุยกันหน่อยรวมถึงมีแจกโค้ดฟรีกันด้วยนะท่านผู้ชมบอกว่าโค้ดเนี้ยลั่นกันจะจัดแล้วนะก่อนไปเริ่มกันแน่นอนผมฝากกดไลค์กดแชร์คนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นใจให้การทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับผมนะมาดูว่ามันจะตรงตามที่ผม spoil ไว้หรือเปล่าท่านผู้ชมมาฮะโอเคนะครับผมนะเปิดมาอันดับแรกเนี่ยที่เราเห็นก็คือสถิติไซเบอร์ต่อเนื่องครับผมก็กดรับฟรีไปเลยในส่วนของตรงนี้นั่นเองนะบอกเลยว่าค่อนข้างดีมากๆนะท่านผู้ชมนะก็เหมือนเดินมาเรื่อยๆแล้วมันก็จะเหมือนให้เราเติมมาแหละเหมือนที่ผมคิดไว้นะตรงนี้ฮะ ตาม step เลยฮะเป็นคล้ายๆพวกแต้มปฏิทินนะที่เราให้เราเดินแต้มแล้วก็เติม15 บาทแล้วก็ไล่เรียงไปเรื่อยๆโอ้โหได้มาเกเรเล่ว่ะโอเคฮะประมาณนี้แล้วกันนะบัตรผ่านไซเบอร์ต่างๆก็ยังอยู่กับเรานะฮะตรงนี้เดี๋ยวเรามาเปิดที่โค้ดกันก่อนเลยดีกว่านะเพื่อเป็นการเสียนาฬิกานะโค้ดในวันนี้ที่มีแจกนะครับท่านผู้ชมนะวันนี้วันเสาร์ที่ผมลงไปผมไม่แน่ใจว่าจะหมดอายุหรือยังนะชื่อว่า La Liga X AFCY ผมนะเป็นตัวใหญ่หมดเลยนะเราก็เอาโค้ดมาใส่ในส่วนของตรงนี้นะท่านผู้ชมนะกด login เสร็จเรียบร้อยนะพอกดเข้าไปก็จะได้โค้ดฟรีเหมือนเดิมนะรวมถึงในส่วนของ Store นะ FC Mobile ก็อย่าลืมมากดรับในส่วนของ โค้ดประจำวันกันเช่นเคยนะตรงนี้ กดลงชื่อเขาใช้ไปเลยนะ รับฟรีรับฟรีบอกเลยว่าแจ่มจัดๆนะตรงนี้ท่านผู้ชมโอเคก็ถือว่าเราได้โค้ดเสร็จสับเรียบร้อยนะท่านผู้ชมก็มาที่ในส่วนของ FCY ของเรานะก็จะได้มาทั้งหมด3โค้ดนะเดี๋ยวผมลองกดรับรางวัลไปดูว่าโค้ดจะลั่นหรือเปล่านะฮะมาเห็นคนบอกว่าได้แต่ตัวลั่นๆนะ ปัดขวาไปดูครับผมนะดูว่าจะเป็นยังไงฮะรอบแรกครับผมนะเป็นทางด้านของสเปนฮะ หุย CB ว่ะ บาเลนเซียฮะ โอ้โหใครบอกว่าลั่นวะไม่เห็นลั่นเลยวะ โอเคท่านผู้ชมนะก็ถือว่าประมาณนี้แล้วกันในส่วนของโค้ดฟรีได้มาอีก 1,205 ประมาณนี้แล้วกันนะในส่วนของกิจกรรมประจำวันนะฮะก็อย่าลืมมาทำได้นะตรงนี้ก็กดรับไปเลยนะวันที่22นะฮะ กดรับมาแพ็คพื้นฐานนะตรงนี้อันดับแรกนะเดี๋ยวเราไล่ไปในส่วนของลาลิก้าก่อนเลยนะที่มีอัปเดตเข้ามาก็คือสัปดาห์ที่2นะผมนะก็จะมีเปิดมาที่ FC Barcelona นะมีทางด้านของลาโยบาเยกาโนเรอัลเบติสเอสปันยอลอะไรแบบนี้ก็คือมีทั้งหมด4ทีมนะให้เราเล่นก็คือกิจกรรมตรงนี้ก็มาเล่นได้เหมือนกันนะหอเกียรติยศตรงนี้ผมยังไม่ได้เห็นมีอัปเดตเพิ่มเติมนะนักเตะตำนานก็ยังอยู่ประมาณนี้นะมีฟอร์ลันมีชาบี้อลอนโซนะที่เปิดมาให้เล่นแล้วนะตรงนี้เกรัสปูโยแล้วก็ตรงนี้อีก5วันยังไม่เปิดนะกาตาเวล่ากับปูโยน่าจะต้องรออีก5วันถึงจะเปิดให้เราเล่นนะในส่วนของการรับนักเตะฟรีนั่นเองนะฮะ ต่อไปท่านผู้ชมนะในส่วนของโค้ชนีออนนะฮะโค้ชนีออนสัปดาห์ที่3เนี่ยมีเปิดเข้ามาแล้วก็คือทางนั้นเป็นเอสเซียนครับผมนะ800แต้มฮะ107 CDM นะก็ตามคาดนะผมนะมีโรลงบอง107ฮะ CB มีวิตินยา106 CM ฮะมีลาเฟลเลอา106มีตูราม105ผมนะมีคานูมีทางด้านของเขามีทางด้านของกิฟไว้ผมนะตูรามพิกฟอร์ดนะที่เราคุ้นๆกันประมาณนี้นะแต้มก็ใช้ไล่เรียงประมาณนี้เลยนะที่ผมบอกว่าน่าสนใจเนี่ยรอบนี้ผมมองไว้ที่เลเอลแล้วเลเอลกับโรลองบองนะ เลเอลเนี่ย ถามว่าโอเคไหมผมว่าก็น่าเล่นอยู่นะความเร็วก็ฝีเท้า124การยิง108ฮะโรลองบองแน่นอนนะผมนะน่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าจับตามองเพราะว่ามา107ด้วยนะยืนคู่มารินี่ก็น่าจะเถื่อนอยู่นะตรงนี้ฮะเห็นไหมสภาพร่างกาย118ตั้งรับ122นะ เอาเรื่องเลยฮะตรงนี้นะโรลองบองนะแต้มต่างๆก็อย่าลืมมาใช้กันนะอีกไม่กี่วันก็น่าจะเอาออกไปแล้วในส่วนของโค้ดนีออนนะอยู่กับเราไม่นานนะตรงนี้นะ เห็นปะอีก12วันนะรวมถึงในส่วนของchallenge นะผมนะเป็นโหมด challenge ก็มีรับในส่วนของมัตเชเหมือนเดิมเลยตรงนี้ครับผมได้1ตัวนะฮะรามาดอนก็น่าจะออกไปแล้วปะ อันนี้ยังเล่นได้อยู่นะรามาดอนนะได้3ตัวรวมถึงในส่วนของมีแจกในส่วนของโซชามาด้วยฮะเป็น106เม็ดแดงนะใครยังไม่เล่นโหมด challenge ก็อย่าลืมมาเล่นนะตรงนี้บอกเลยว่าคุ้มๆแล้วมีอีกตัวหนึ่งครับเป็นชาวตัน104นะ CAM ก็ลั่นๆอยู่ฮะตรงนี้บอกเลยว่าน่าสนใจจัดๆท่านผู้ชมอย่าลืมนะตรงนี้นะมีโหมด challenge ให้เราเล่นเยอะมากนะในความรู้สึกผมนะ ต่อไปนะผมนะในส่วนของศูนย์ฟุตบอลนะศูนย์ฟุตบอลก็มีอัปเดตเข้ามาอีกนะที่ผมกล่าวไปก็คือในส่วนของแมตช์ที่มีอะไรใหม่ก็คือทางด้านของบิลเลียน106ครับผม LW นะ มาตามคาดนะผมนะตามที่ผม spoil เลยมีบางคนบอกว่าผม spoil ไม่ถูกอะไรเงี้ยคือผมก็ดูตามข่าวเนาะ ประมาณนี้ฮะก็เป็นวิลเลียนจริงๆเห็นปะ LW 96 ครับ ประมาณนี้แล้วกัน TOTW มีอัปเดตเพิ่มเติมก็จะเป็นพวกบูโน่เฟอร์นันด์นะผม102มีเมสซี่เห็นปะเมสซี่นะไม่ได้มาเป็น MLS นะเป็นทางด้านของ TOTW นะมีแจกฟรี102 RW ครับผมนะมีฟาเบียนหลุยนะฟิมปงนะ แล้วก็พวกคาร์ลอสอากุสตาผมนะ มิเลนโควิชที่เราคุ้นๆนะผมนะประมาณนี้แล้วกันในส่วนของ TOTW นะฮะโอเคหลักๆก็มีประมาณนี้แหละที่ผมมา spoil กับท่านผู้ชมนะที่มีหลุดเข้ามานะที่มีการอัปเดตเข้ามาแล้วในส่วนของตรงนี้นะแล้วก็ สุดท้ายนะท่านผู้ชมนะเปิดกันที่ในส่วนของบันทึกเหตุการณ์ก็คือกิจกรรมฮีโร่นะสุดท้ายแล้วก็มีอัปเดตทีม B เข้ามาใหม่ก็คือทางด้านของกูตีครับผมนะเป็นเม็ดฟ้า105 CM นะเซโรเบโต้ครับผม LM 105แล้วก็มาเลกแฮมชิก CAM 106แล้วก็ทางด้านของ ใครวะเนี่ยทางด้านของโมฮัมเหม็ดนัวนะผมนะเป็น105นะตัวนี้นะ CM 105แล้วก็ปิดท้ายด้วยทางด้านของแบสมาตุยดี้106 CDM นั่นเองนะท่านผู้ชมนะก็เป็นร่าง ultimate ของกิจกรรมฮีโร่ใครที่อยากแลกตัวไหนเนี่ยก็เก็บตรงเก็บแต้มแล้วก็แลกกันได้นะผมเชื่อว่าบางคนเนี่ยน่าจะมีหมดแล้วแหละรอบนี้แฮมชิกใช้180แต้มนะก็เก็บกันได้ทุกวันแล้วแลกได้เลยครับผมบอกเลยว่ายังไงก็คุ้มอยู่แล้วมาเลยแฮมชิกถ้าใครจะจัดก็ไปจัดกันได้นะตรงนี้นะประมาณนี้แล้วกันในส่วนของกิจกรรมต่างๆที่มีการอัปเดตเข้ามาก็ถือว่าค่อนข้างเอาเรื่องอยู่อาจจะไม่ได้หวือหวาขนาดนั้นแต่ว่าถามว่าเล่นได้ไหมแลกได้ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับผมนะ เหมือนเดิมนะท่านผู้ชมนะก่อนจากกันไปผมนะขอจัดในส่วนของแพ็ค 3,000 เพชรดวงประจำวันแบบ C นะฮะพร้อมแล้วปัดขวาเลยฮะ ดูว่าผมนะว่ารอบนี้จะลั่นหรือเปล่านะฮะ1 2 3 โบนัสสเตะที่ซื้อขายไม่ได้ท่านผู้ชมพร้อมแล้วปัดเลยฮะ ดูว่าผมนะน่าจะลั่นอยู่ฮะรอบนี้ เอาเรื่องว่ะอาร์เจนตินาท่านผู้ชม CB ฮะ เอานะ แม็กอลิสเตอร์ครับผมนะใครวะ101 CB โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้นะครับถือว่าได้อยู่นะใครที่ชอบใจคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะท่านผู้ชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันเหมือนเดิมนะครับผมไม่ใช่ใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนนะ